สวัสดีค่ะ ทีมงานเกมเก้าหยินกลับมาแล้วนะคะ ตอนนี้ทีมงานอยู่กับแพ็คมิ้งกับประกาศสิทธิ์ป้ายอัคคีนะคะ แล้ววันนี้เราจะพาไปทำ quest อลหม่านหุบเขาคนโฉดบทที่สองกันนะคะ ก่อนหน้านี้ทีมงานเคยนำเสนอบทที่หนึ่งไปแล้วถึงสาม อี พี ด้วยกันนะคะ วันนี้เราจะมาเริ่มทำบทที่สองกันบ้างดีกว่า บทที่สองนะคะ สามารถรับ quest ได้ถ้าเราทำบทที่หนึ่งสำเร็จแล้วนะคะ ส่วนการรับ quest นะคะสำหรับใครที่ส่ง quest และอยากทำเลยก็คงหาพิกัดไม่ยากนะคะ ก็คือคุยกับ เอ็น พี ซี ตัวเดิมนะคะ เพื่อที่ว่าเราจะกลับเข้าไปยังฉากอลหม่านหุบเขาคนโฉดนะคะ แต่ว่าสำหรับใครที่ทำเสร็จแล้วแล้วก็เว้นไปช่วงระยะเวลาหนึ่งนะคะ สามารถรับ quest ได้ที่ไหน <coughs> สามารถรับ quest ได้ที่ไหนนะคะ นั่นก็คือผู้เล่นจะต้องย้อนกลับมาที่ลั่วหยางก่อนนะคะ นั่นก็คือพิกัด สองเก้าสามห้าเจ็ดสอง นะคะ จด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  พิกัด สองห้าสาม สองเก้าสาม ห้าเจ็ดสอง นะคะ ของเมืองลั่วหยาง แล้วก็คุยกับ เอ็น พี ซี ที่เดินไปเดินมาตัวนี้นะคะ เพื่อที่ว่าเราจะกลับเข้าไปในอลหม่านหุบเขาคนโฉดกันนะคะ อืม วันนี้ตัวละครทีมงานแต่งหน้าจัดมาก <laughs> เมื่อเราเข้ามาถึงฉากอลหม่านหุบเขาคนโฉดนะคะ เราก็ไปที่พิกัด หนึ่งห้าสี่สามแปดหนึ่ง นะคะ เพื่อที่ว่าเราจะไปหา เอ็น พี ซี หลินเทียนหนานกันนะคะ เดี๋ยวผู้เล่นต้องดูพิกัดตรงนี้ไว้ด้วยนะคะ เพราะว่ามันจะเป็นจุดที่เราจะกลับไปยังลั่วหยางนะคะ เพราะว่า quest นี้มันจะค่อนข้างเดินข้ามเมืองกันเลยทีเดียวเนาะ ก่อนอื่นเดี๋ยวเราไปรับ quest กันก่อนดีกว่า หนึ่งห้าสี่สามแปดหนึ่ง ดูสิ อยู่ตรงนี้ อันนี้มันไม่ใช่ตัวทีมงานนะคะ ยืมเขามา เดี๋ยวเราเดี๋ยวทีมงานขอเปิดใช้วิชาตัวเบาขั้นสูงดีกว่า เพราะว่าถ้าเรื่องการเคลื่อนที่ทีมงานว่าตัววิชาตัวเบาขั้นสูงจะสามารถเคลื่อนที่ได้ไวกว่าเนาะ โอเค สักครู่นะคะ เดี๋ยวนะ ทีมงานลืมปิด interface ลืมปิดการบังคับมุมมอง เอาตรงนี้ออกนะคะ เราจะใช้ วิชาตัวเบาขั้นสูงได้แบบเขาเรียกว่าอะไร ปกติ <laughs> โอเคค่ะ และทีนี้พอเราเข้ามาถึงในฉากอลหม่านหุบเขาคนโฉดนะคะ เอ็น พี ซี ที่เราจะคุยด้วยก็คือหลินเทียนหนานนะคะ ซึ่งเป็นตัว ค้างค้างค้าง อย่างที่เห็นนะคะ พอเรามาเจอ เอ็น พี ซี หลินเทียนหนาน เราจะสามารถรับ quest ได้นะคะ ซึ่งเป็น quest บทที่สองนะคะ เพราะฉะนั้น เราก็จะรับกันเลยละกัน แล้วก็ใช้หีบบรรจุเสบียง เสบียง เสบียง <coughs> กลับไปคุยกับหลินเทียนนะ และที่นี้เขาก็จะส่งจะให้เราไปที่สำนักเส้าหลินนะคะ ก็คือไปคุยกับเจ้าอาวาสใช่ไหม หรือว่าประมุขพรรคใช่ไหม ตอนแรกที่ทีมงานบอกว่าให้ผู้เล่นจำจุดส่งตัวที่ว่าจะส่งเรากับลั่วหยางใช่ไหมคะ ก็คือ การจะไปเส้าหลินนะมันมีสองแบบการที่เราจะออกจากฉากอลหม่านได้นะคะ ก็คือไปที่คนรถคนนั้นหรือว่า เราจะใช้ save ก็ได้นะคะ ที่เอ่อ short key คือตัว T T Tiger หรือว่าจะมาที่ เอ็น พี ซี ที่ทีมงานบอกไปตอนแรกก็ได้ที่ว่า เขาจะส่งเรากลับไปที่ลั่วหยางนะคะซึ่งอันนี้ทีมงานก็มองว่าถ้าเราใช้จุดพักมันจะไวกว่าไหม ก็คือไม่ต้องแบบเดินหา เอ็น พี ซี ด้วยอะไรอย่างเงี้ย เนี่ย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 ตัวเนี้ย <coughs> ไหนๆก็วิ่งมาแล้ว <laughs> ใช้ซะหน่อย และทีนี้พอเราวับกลับมารั่วหยางได้นะคะ ก็ให้เราเดินทางไปที่พิกัดของ เอ็น พี ซี ตาม quest เลยนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวทีมงานก็จะขอย้ายตัวไปที่พิกัดที่ว่าก่อนเนาะ โอเคค่ะ ตอนนี้ก็ถึง เอ็น พี ซี ตัวที่ว่าแล้วนะคะ เดี๋ยวเรา พกยาลับตามหาเส้าหลินทำเลอัศจรรย์ มันน่าจะอยู่แถวๆนี้ปะ เหมือนจะผิดทาง โอเค ยาลับ ยาลับ โอเค ยาลับที่เสียนหวานให้มา <coughs> พอเรากดใช้ยาลับเสร็จก็กลับไปคุยกับเจ้าอาวาสนะคะ พอมาถึงจุดนี้นะคะ ผู้เล่นจะเห็นว่าเขาให้ไปเอาไหเหล้าที่พักกยาจกใช่ไหมคะ แต่ทีนี้ ตัว quest ตัวนี้ให้ผู้เล่นคุยกับ ใต้ซือเซียนหวายหรือว่าเจ้าอาวาสอีกครั้งนึงเพื่อทำ quest นะคะ <coughs> เห็นไหมคะว่า ก็จะสำเร็จ quest เลย คือไม่ต้องเดินทางไปที่พักกยาจกนะคะ คุยอีกทีนึง และคราวนี้เราก็จะนำจดหมายลับไปส่งให้กับ เท่าล่วงรู้หมู่ตึกสายฝนนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวทีมงานก็จะขอ ว้าไปหมู่ตึกสายฝนก่อนเนาะ อันนี้เท่ากับว่าเรามาจากไหนบ้างแล้วนะ เราออกมาจากโอลหม่านหุบเขาคนโช แล้วก็มาเศร้าหลิน แล้วก็กำลังจะไปหมู่ตึกสายฝนนะคะ โอเค อันนี้คือเท่าล่วงรู้หกปราช พบคนแหลกหนึ่ง อี เอ นะคะ รวบรวมหญ้าปราบหมอกพิษ เดี๋ยวเราต้องกดแผนที่ไปด้วยนะคะ เพราะว่าเผื่อมันไกล อ๋อ นี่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  น่าจะกลับไปส่งที่เดิม ได้รับยาทิพย์ที่ดีจาก ชีจงชิง ใช้ยาทิพย์รักษาแผลภายใน น่าจะกดใช้เลยนะ
有事吗？轻生不离，修身为道，游侠儿。
เฮ้ย ยังไม่ทันอ่านเลยว่าจะว้าไปไหน พักสรานลง อืม มันพาวาร์ปมาสลานเลยอะ อันนี้ดีเราไม่ต้องวาร์ปเอง
有什么事？
ได้รับอนุมัติของเขากับจิ้งจอกหมอก จิ้งจอกหมอก เดี๋ยว ทูตถัง อันนี้ก็จะเข้าต่อสู้นะคะ เดี๋ยวทีมงานต้องปรับลด status ลงหน่อย เพื่อที่ว่าเราจะได้ดูด้วยว่า เอ่อ เอ็น พี ซี มันทำอะไรได้บ้างนะคะ เดี๋ยวสักครู่หนึ่งเนาะ โอเค เอาประมาณนี้แล้วกันนะคะ ก็ เอ็น พี ซี ตัวนี้ก็สมกับเป็นสลานลมนะคะ ที่เขาจะค่อนข้างเชี่ยวชาญการใช้พิษอะไรพวกนี้เนาะ ใช่ปะ สลานลมปะที่ ใช้พิษ แต่สกุลถังก็ใช้ปะ <laughs> ก็จะเห็นว่าเน้นไปทางการติด debuff นะคะ ถามว่า monster ถึกไหม ทำไมยิงไม่เข้าวะ อ๋อ โอเค ยืมจานดาวอลวน ชื่อ จานดาวอลวน
武林风起云涌，正是你我出头之时。
เฮ้ย เมื่อกี้น่าจะเป็นจานดาวโอลวนนะคะ เท่ากับว่าตอนนี้ก็เราจากโอลหม่านหุบเขาคนโฉดใช่ไหมคะ เราก็ warp มาที่เส้าหลิน อันนี้ต้องใช้ warp เองนะคะ แล้วก็จากเส้าหลินก็ไป หมู่ตึกสายฝนหรือว่าหยานหยู แล้วทีนี้พอคุยกับที่หยานหยูเสร็จปุ๊บ ระบบก็จะส่งมาที่สลานลมนะคะ แล้วพอสลานลมเสร็จปุ๊บก็ระบบก็จะส่งมาที่เยี่ยนจิงนะคะ เท่ากับว่าถ้าใครจะทำ quest นี้นะคะ ก็ save warp เส้าหลินกับ กับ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 หยานหยูเอาไว้นะคะ โอเค สองเมืองแล้วนะ เดี๋ยวเรา เดินทางกันต่อ อ๋อ ตระกูลตงฟาง อันนี้อะไรอะเลี้ยวเหรอ โอ้ โอ้ อย่างไกล เดี๋ยวเราต้อง ถ้าไกลขนาดนี้ต้องหามุมสูงหน่อยละ โอ้ ต้นไม้อย่างเยอะ น่าจะถึงพอดีเนาะ น่ะ
先去见
ไปทางใต้ของหมู่บ้านตามหาตงฟางอีช่วยปราบโจร อืม มันแหลกหรือว่ามันตัดฉากวะ โอเคค่ะ อันนี้เราก็จะช่วยเหลือตรงฟางตรงฟางอีในการโจมตีโจรที่ขวางถนนนะคะ ก็คือโจรพวกนี้ โอ้โห เหมือนจะลากมาตีทีละนิดได้นะคะ สำหรับใครที่ ทำ quest เนาะ โอ้ นี่คือ skill ใครนี่ skill ตรงฟางเหรอ monster ก็จะผนึกกระบวนท่าได้นะคะ โอ้ skill ตรงฟางอย่างสวย monster ก็ออกไปทางผนึกกระบวนท่าซะส่วนใหญ่ เฮ้ย มอนมันเกิดด้วยอะ แต่ว่าตาม quest เขาให้เราตีสิบตัวเนาะ เมื่อตีครบสิบตัวนะคะ เราก็จะถูกตัดฉากกลับมายังที่เดิมนะคะ แล้วก็เอา quest ไปส่ง
你也是练家子。
โอเคค่ะ เดี๋ยววันนี้ทีมงานก็จะขอพักคลิปไว้แค่นี้นะคะ ด้วยความที่ว่า เอ่อ อลหม่านหุบเขาคนโฉดอันนี้มันจะมีเขาเรียกว่ายังไงนะ เงื่อนไขค่อนไม่ เงื่อนไขไม่เยอะหรอก แต่ว่าด้วยความที่ว่าบางคนอาจจะแบบ พอทำบทที่หนึ่งเสร็จปุ๊บก็อาจจะพักไว้ก่อนอะไรอย่างนี้ แล้วก็พอจะมาทำบทที่สองต่อก็อาจจะมีการแบบจำไม่ได้ว่าต้องไปรับ quest ที่ไหนนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาทบทวนกันสักนิดนะคะ นั่นก็คือสำหรับผู้เล่นที่ส่ง quest เสร็จปุ๊บก็จะสามารถรับบทที่สองได้เลยโดยการคุยกับ เอ็น พี ซี นะคะ หลินเทียน หลินเทียนหนานใช่ไหม ประมุขตัวนั้นก็คือจะเป็น เอ็น พี ซี ที่เดินไปเดินมาที่เมืองลั่วหยางนะคะ พิกัด สองเก้าสามห้าเจ็ดสอง ก็จะเป็น เอ็น พี ซี ตัวนั้นเมื่อเราไปคุยกับเขาเสร็จปุ๊บเราก็สามารถวาร์ปเข้าไปในฉากอลหม่านหุบเขาคนโฉดได้ เมื่อเข้าไปเสร็จปุ๊บให้ไปที่พิกัด หนึ่งห้าสี่สามแปดหนึ่ง นะคะ ก็คือเพื่อไปคุยกับ เอ็น พี ซี เพื่อรับ quest นะคะ ส่วนใครที่ทิ้ง quest ไว้นานแล้วนะคะ และอยากกลับไปทำบทที่สองก็ให้ไปที่เมืองลั่วหยางก่อนนะคะ ในพิกัด สองเก้าสามห้าเจ็ดสอง นะคะ สองเก้าสามห้าเจ็ดสอง นะคะ ก็คือเป็นพิกัดของ หลินเทียนหนานในเมืองลั่วหยางนะคะ แล้วเมื่อเราวาร์ปเข้าสู่ map อลหม่านหุบเขาคนโฉดแล้วนะคะ ก็ให้ไปที่พิกัด หนึ่งห้าสี่สามแปดหนึ่ง นะคะ เพื่อหาหลินเทียนหนานอีกครั้งหนึ่งเพื่อรับ quest นะคะ ส่วนเมื่อเราไปคุยกับเจ้าอาวาสวัดเส้าหลินแล้วนะคะ เราก็จะได้ quest ไหเหล้ามา แล้วก็ถ้าเกิดว่าตาม quest ไปอ่ะ มันจะไปโผล่ที่พักกยาจกใช่ไหมคะ แต่ว่าการเดิน quest จริงๆนั้นให้ผู้เล่นคุยกับเจ้าอาวาสอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็คือไม่ต้องไปเดินทางที่ไหนเลย ก็คือคุยรับ quest เสร็จปุ๊บก็กดรับ quest อีกทีหนึ่งเพื่อรับ item quest นะคะ อันนี้ก็เป็นอลหม่านหุบเขาคนโฉดบทที่สอง อี พี หนึ่ง นะคะ ทีมงานก็จะขอหยุดคลิปไว้แค่นี้ก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาต่อ อี พี สอง ในคราวหน้ากันนะคะ วันนี้ทีมงานลาไปก่อนนะคะ ผู้เล่นอย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพและไปกด subscribe Channel YouTube Monster Caster เป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะคะ วันนี้ทีมงานลาไปก่อนค่ะ สวัสดีนะคะ